BP Channel ครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ป๋อมนะอดิศักดิ์ เบญจศิริวรรณนะครับ กับความสำเร็จครั้งหนึ่งของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ วันนี้คว้าแชมป์คอนติเนนตัลมาครองได้สำเร็จป้องกันแชมป์นะพี่ป๋อม
ป้องกันแชมป์ใช่ปีที่แล้วสองศูนย์สองสี่
อ่า จาก ปีนี้ปีนี้ปีแล้ว
ปีนี้ยากขึ้น
อ่า
นะฮะเพราะว่า เราต้องพูดว่ามันหลากหลายสไตล์
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วที่
อืมอืม
มันอยู่ใน learning process หรือว่าขั้นขบวนการเรียนรู้ของเรา
พัฒนา
ในการพัฒนาเพราะว่าถ้าทุกท่านจะทราบดีก็คือหลังฟุตซอลโลกเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีการเปลี่ยนถ่ายเกือบทั้งหมด นะครับแล้วก็ ในสองรายการหรือว่าสองทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็น ฟุตฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
ครับ
กับรายการที่เป็นอีก การอุ่นเครื่องรายการแซดฟุตซอล
อ่าใช่
แชมเปี้ยนชิพทั้งสอง
ที่โคราชนะ
เราไม่ ได้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้
อืมอืม อืม
นะครับก็คืออาเซียนเราได้ที่สาม
ครับ
ขณะเดียวกันแซดฟุตซอลที่มีทั้งยอดทีมรัสเซียอิหร่าน
อืม
กับคูเวตกับไทยเนี่ยเราก็จบที่สามเหมือนกัน
ครับ อ่าอ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คอนติเนนตัลเนี่ย
ครับ
กับ สิ่งที่เรามีคอนเซปต์ไว้ มาช้านานแล้วนะครับตั้งแต่
อืม
ห้าปีที่แล้วเนี่ยก็คือการ ได้เรียนรู้
ครับ
การเล่นกับทีมในแต่ละทวีป
อืม
นะครับซึ่งถ้าเราดูครั้งนี้เนี่ยคอนติเนนตัลเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าในรอบแรกเนี่ยเราเล่นได้แข็งแกร่งมากนะแล้วก็มี
ครับ
clean sheet ทั้งสองแมตช์
อืม อืมไม่เสียเลย
ไม่เสียประตู
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเราได้รอบรองชนะเลิศที่เข้มข้นกับทีมยุโรป
ครับ
นะครับแล้วก็เราต้องบอกว่าเป็นอาจจะเป็นเกมยุโรปที่ไม่กี่ครั้งที่ผมเห็นทีมชาติไทย control
อืม
โมเมนตัมทั้งเกม
ครับครับ
นะครับในเรื่องของทั้งการครอบครองบอลการเข้าทำ
อืม
แล้วก็ วิธีการ
ครับ
ระบบการร่วมเล่น
อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่
ครับ
นะฮะผมคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มีค่ามหาศาลสำหรับ
แล้วซาอุมาไงนะ
ฮะแต่ว่าซาอุเนี่ยเราต้อง
อืม
เราต้องเราก็ต้องยอมรับเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เล่นเล่นดีขนาดนี้
ห่างกันครับ
นะครับ ก็ห่างสองลูก
อืม
นะฮะแต่ว่า ครั้งนั้นเนี่ยก็ยังเป็นครั้งที่เขา อาจจะพูดง่ายๆประสบการณ์ในระดับเอเชียหรือว่าในระดับนานาชาติเนี่ยก็ยัง เป็นรองเราอยู่มากพอสมควรแต่ว่า
ครับ
ถึงณวันนี้แล้วเนี่ยกับโค้ช ที่บอกว่า เขาลงทุนมาจากบาร์เซโลนาเนี่ย
มา
นะครับมันก็ออกดอกออกผลแล้วก็ต้องต้องบอกว่า ทำไมว่าเกมนี้ว่ามันมีคุณค่ามากเพราะว่า มันเป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งเลย
ครับ
มันเหมือนอีกคอนเซปต์หนึ่งซึ่งต้องยอมรับว่าเขาก็ เล่นวิธีนี้มานะครับ
อืม
ก็คือการใช้ผู้รักษาประตูหรือผู้เล่นคนที่ห้า
อ่าออกมาใช่ใช่
ออกมาเล่นร่วม นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันมันมันคุ้มค่าเพราะว่าเราได้เจอทั้งยุโรป
อืม
ได้เจอทั้งโอเชียเนียในรอบแรก
ครับ
แล้วก็ได้มาเจอ tactical game
อืม
ในวันนี้
ครับ
มันก็ทำให้เราได้ซึมซาบหรือว่าได้พัฒนาตัวเอง
อืม
ไปสู่การแข่งขันที่มีหลายรูปแบบจริงๆนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นคุณค่าหรือว่านักกีฬาต่างๆ
ครับ
ก็จะได้รับซึมซาบตรงนี้โดยเฉพาะนักกีฬารุ่นใหม่
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็เขาก็สามารถที่จะไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ระบบทีมในเชิงบวกได้นะครับ
อืม
ซึ่งอยากจะพูดว่าณขณะนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจในบางอย่างหลังจากที่เราเปลี่ยนถ่ายในช่วงหลังจากช่วงชิงแชมป์โลกมาแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
เรารู้แล้วว่าตอนนี้เรามีนักกีฬาที่เป็นรุ่นใหม่ แล้วก็ได้รับการเสริมสร้างมาแล้วจริงๆแล้วสองสามทัวร์นาเมนต์แล้ว
อืม
นะฮะแล้วก็เราก็เชื่อมั่นว่าเขามีประสบการณ์
อืม
ด้านนานาชาติเพียงพอแล้ว
ครับ
นะครับ ที่จะหลังจากคอนติเนนตัลเนี่ย
อืม
เราก็ค่อนข้างจะอบอบอบอุ่นใจ
น่า
อุ่นใจว่า
ชิงแชมป์เอเชียแล้วครับอืม
อ่าชิงแชมป์เอเชียแล้วตรงนี้เราก็รู้ว่าเราจะมีอาวุธครบมือ
อืม ครับครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นระบบทีม
อืม
นะครับทีมเวิร์กนะครับการเอ่อเรียนรู้กันการเข้าใจกัน
ครับ
นะครับในเรื่องของเอ่อการร่วมเล่นแล้วก็ผมเชื่อว่าเราก็จะเป็นทีมหนึ่งที่สบายอกสบายใจได้มั่นใจได้ว่าเขาจะตอบแทนแล้วก็ออกดอกออกผลหลังจากนี้
อืม ครับขอบคุณครับแล้วก็เชียร์ฟุตซอลไทยนะ